โอเค เรามาขับรถธรรมดา DT 201 จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทาง พิษณุโลกครับ สลับ201 นี้ออกมานานไปแล้วไปจอดที่หอกายโนกบ ห้วยเกตหัวโนวังกดพิจิตร5รอบบางกระทุ่มแม่เทียมมันใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ <coughs> วันนี้รถธรรมดา 201 นี้ รถจากดีเซล TK 4532 ครับ <coughs> คือ ทุกคนผมจะหาว่าไอ้รถธรรมดา 211 นี้ทำไมไม่เอาหัวจากดีเซล อิตาชิ 4515 เอามาสักทีอ่ะ ขอให้ ผมดูเฮ้อทุกคน ผมอยากเห็นพี่ฮิ 4515 ผมอยากเห็นเหมือนกัน แต่ว่าทำไมถึงไม่เอามานะทำรถธรรมดาก็ได้ 211 อ่ะ รถตะพานหินนะทำก็ได้แล้วแต่ นะแต่ว่าขอให้ผมเจอเหอะพี่ฮิงอ่ะ 4515 สี เอี่ยมๆใหม่ๆเลยนะครับเนาะที่เพิ่งออกจากโรงมาลังมา โอ้โหทำไมไม่เอามาทุกคน ผมก็อยากดูนะที่จริงอ่ะ ทำไมไม่เอามา เอามาเหอะอยากเจอ อันนั้นมัน GK นะครับมา 4532 ครับ อย่าว่างๆนะเดี๋ยวผมจะไป โรงงานรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ จะไปดูพี่ฮิ 4515 ยังจอดอยู่ไหมถ้าอยู่ผมจะถ่ายได้นะครับ ทำไมไม่เอามาพี่ฮิ 4515 สีเอี่ยมๆใหม่ๆเลย GK 4532
ผู้โดยสารจากที่ออกจากสถานีที่ 9 ที่สถานีที่วันสองเลยนะคะที่มาจุดเดินทางไปสถานีวันที่ถูกต้องขึ้นนะคะและจากที่ผู้ความการมาที่ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ขบวนที่201โดยขบวนโดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทาง พิษณุโลก
ห่วยโอ้ย
และการโดยสารและผู้การที่ต้องการโดยสารที่ได้กระเป๋าด้วยนะคะ
ไปเยอะเดี๋ยวห่อก่อน เดี๋ยวเฮ้ยอีกไม่กี่วันก็ถึงแล้วข้าวไก่ 20
ขบวนนี้ว่าจากสถานีก่อนลากเวลา 4 นาฬิกาที่
ใช่เดี๋ยวห่อให้กิน
ให้น้ำดูดิ
ออกจากสถานีหัวลำโพงสถานี
ไม่
เดี๋ยวห่อให้กิน
กรุงเทพสถานีต่อไปกล่าวรายงานค่ะ
พิโลกไม่ต้องงานพิโลกมีงาน เอาไหน
กูจะไปอยู่เนี่ย
ไปดิวันนี้เลย
เดี๋ยวลองดู
เที่ยวหน้าไม่ได้มาหมดแล้วนะ
เออ
แปดหมดวันที่8นะ
เออเดี๋ยวเข้าไปหาที่สถานี
มาวันนี้ตามมาแล้วเจ้าเลย เรียบร้อยซ้ายขวา
บาย
สินค้าเรียบร้อย
พี่ออมสวัสดีครับ
ดีหรอก
จ้า
ช้าเลยไม่รู้เนี่ยเย่
ช้า34แล้ว
เออ
ช้า31แล้ว ไปดีไปที่ไหนเนี่ย
เอาเร็วดิ
ไปดีไปที่ไหนอะ
ปีแปดไปแล้วไง
อ๋อเหรอ
ครับจริงเลย
ทับกินเหรอ โอ้ย เราธรรมดา21ไล่รถจากดีเซลอะตอมเลย นึกว่าจะได้มีที่4515ท้ายดีครับรถธรรมดาได้ที่201ครับท้ายดีแล้วนะครับ